なんとなくの君は愛も変わらず暮らしてるようで本音深いくらい手放す声でたまりにたまって溢れそうで光景あの時の思い出美化に美化重ねてし
สวัสดีครับผม Maikumira นะครับ ก็อยู่กันใน Dark Souls part ที่สี่หรือเปล่าสี่แล้วใช่ไหม โอเค part ที่สี่ครับ
ไม่รู้อย่าถาม
บอสตัวต่อไปก็จากจากอ่าจากบอสตัวที่แล้วมันพาเราไปส่งที่เป็นด่านเขาเรียกว่าด่านคุกใช่ไหม เป็นคุกอ่า ทีนี้มันสามารถไปที่ด่านคุกได้สองทาง ด่านทางแรกก็คือ the the ป่า <laughs> จะพูด the ป่าจะพูด the forest กลายเป็น the ป่าเลย
เอาดาบกู
เรียกว่า ป่าของ The Lost Giant ก็คือเคลียร์ไปหมดแล้ว แล้วมันไปโผล่ที่คุก ทีนี้เราก็จะมาเคลียร์ Tower of Flame กัน แล้วปลายทางของ Tower of Flame ก็จะไปโผล่ที่คุกเหมือนกันครับ เราก็จะไปเริ่มเคลียร์กันใน part นี้กันครับผม โอเค เรามาเริ่มที่มันจุล่าแล้วก็วิ่งมาตามทางนี้เลย ก็อย่างที่บอกไปว่าก่อนจะมาเล่นโลกผมเนี่ยก็คือเราจะได้ฟาร์มกันมาสักหน่อยหนึ่งแล้ว เพราะว่าไปเล่นกันมาสามโลก ก็ได้ soul สะสมกันมาก็มาอัพเวลแล้วก็มานัวกันที่โลกสุดท้ายครับ เพราะว่าตัวเกมมันทำให้การ co-op มันโหดขึ้น เราก็เลยต้องโกงมันคืนครับ โดยการ <laughs> ปั๊มเวลให้มันเกินหน้าเกินตาในพื้นที่นั้น
โกงกลับโกงยิ่งกว่า
โอเค standby แล้ว
<laughs>
แล้วก็หีบตรงนี้จะได้โล่นะ ผมมาเปิดไว้แล้ว
กิมสัน
พูทุบสลักตรงนี้ประตูจะเปิด แล้วก็ตรงไปเลยครับ ตรงนี้ไม่ต้องสนใจ
แต่ว่าจากทางเดินแล้วจากระยะทางที่เวลาเห็นในไอพื้นที่ใน Tower of Fame นี่แม่งคนละแบบกันเลย
และนี่คือ Tower of Flame จะเห็นพี่ขาวนั่งหลับอยู่ตรงนี้ แต่เมื่อไหร่ที่เราฆ่าบอสตัวแรกไปมันจะ alert ครับ แล้วก็บอนไฟอยู่ทางขวาแล้วต้องหลบ ยักษ์หลบ
สีขาว
นั่ง
รีบไปจุด
จุด
ขาวสีขาว
จุดแล้วรีบนั่ง นั่ง
โอ้ยจอยหลุด
อ้ายไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย ใส่แว่นกันหรือยัง
ใส่อยู่ตลอดเวลา
โอ้ลืม
ตามมาไหม ถ้าตามมาก็ต้องสู้ อ้าว ตามเฉยเลย เดี๋ยว เอ้า มันล่วง เยี่ยมมากเลย
ทำดีทำดี รอดตาย
จงทำดี จงทำดี
งั้นเรา refresh ให้
จงทำดีแล้วก็จงทำดี
กลับมาสู้กับมันอีกครั้งดีกว่า คนที่หนึ่ง
โยมาแล้ว
คนที่สอง
ดีดีเป็น
โอ้ hello
อ่าแล้วคุณลินล่ะ
วางแล้วนะใส่แหวนยังวะ
มิสเตอร์ซีอีนี่เป็นอะไรกับมิสเตอร์ซีพี
ใส่แล้ว
ฮะ
ชื่ออะ
เรียกเทพถูกปะ ใส่แหวนน่ะ
เทพ เทพลองสุดท้ายใช่ไหม
ใช่
ก็น่าจะถูกแล้วนะ ยังไม่ ลองไปของท้าย ห้าสิบไง
อ่าเจอละ โอเค
พึงลบแล้วเซ็นใหม่ถึงเจอใช่ไหมเนี่ย
ก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละ โอ้
เย่มาแล้ว
พี่ขาวอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันดีกว่า
ไม่เอาชุดเหรอ
ยัง
ไม่ดอกไม่ใช่เหรอ
ดรอป ดรอปทั้งชุดดรอปทั้งอาวุธนั่นแหละ
ไอจังหวะนี้แม่งน่าเปิดเพลงสุนทราภรณ์เลย
โดนสองโลก
เอาเฮฮาเฮ
จะเอาบอสตัวไหนก่อน
Dragonrider ก่อน อาชาชาชา อาเฮฮาเฮ เออดีนะโลเรากันร้อนเอ้ยกันลอย
เป็นลำเหรอ
กันร้อน
ร้อย
กะ
ดีเลยเหมาะใช้กับเมืองไทยกันร้อนได้
เป็น กันร้อนกันลอย
เฮ้ย
เอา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 จะโลก
เฮ้ย
เอออะไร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 
จะโลกจะโลก
จะโลกอย่าโดนแทง
อันนี้เป็นอ่าสวิตช์ ที่ทำให้ ที่ที่เราต้องสู้กับบอสมันกว้างขึ้น จะมีอยู่สองสวิตช์สแลน
เฮียจะตกแม่
โอ้ยโอ้โหมันยาวเกินเลย
มันยาว
ยาวยาวจังวะ
มันทั้งใหญ่ทั้งยาว โอ้ยแม่งยาวเกินเนี่ย
โอ๊ะ
ร้อย สวิตช์ที่สองเกิดแล้วเราไปโยกกัน เราชอบมาโยกมาโยกกัน
เราชอบมาโยกมาโยกกัน
ต้องเปิดเพลงด้วยไหม
ไปโยกไปโยกกัน
เออพูดถึงโยกแล้ว มีโยกโยก โยกไปโยกมา
เปลี่ยนแหวนแป๊บนึง อ่าเราได้แหวนเพิ่ม Physical Attack มาแล้ว เอื้อ เอื้อกำลังจะบีบ มันยาวเหลือเกิน ไอ้ตรงนี้เหรอ
เอาแล้ว
เอาละ
เอาแล้ว
เอาแล้ว เอาแม่งเลย
ว้าวว้าว
โอ้ชกหน่อยแม่งเร็วเกิน
เก็บให้หมดของนะเรา
ตรงนี้จะได้เป็น Ring of Blind Binding มันคืออะไรวะแป๊บ อ๋อแหวนที่ช่วยเพิ่ม เอช พี ตอนเราเป็นผีดิบ Horror
จะไม่ทำให้ลดหรือเพิ่มเฉย
โอเคเรามาดู ลุยบอส ตัวที่สี่กันเถอะ
ไม่ไม่ไม่ลดเกินเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์หรืออะไรนี่แหละใช่ป่ะตอนเวลาตาย
เราว่าเราควรเราเราว่าเราควรใช้โล่ เฮ้ย
ๆโอ้ย
เหลือ stamina ไว้ให้โดดบ้างดิ
โอ้ย
เฮ้ย
ตอนนี้แหละเสียบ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 
ชะแงะชะแงะ จะจะโอ last shot damage ใครหนึ่งอันนะนะ
เวทเหรอมั้ง
ดึงไม่ออก
ยืนได้ตลอดอ่ะ
แม่งหยับกันเละ
No no no
สำหรับ Dragonrider ก็จบลงเพียงเท่านี้ ไอ้มาสี่คนจริงๆเลย
กล
โอเคแล้วก็จุดบอนไฟ ป้าบเขาให้ โอเคครับสำหรับบอส
เดี๋ยว
Dragonrider ก็ ตายไปแล้วบอสหน้าเป็นตัวอะไร รับชมตอนต่อไปได้เลยหนึ่ง สอง สามลุย ไป
ท้ายเบรกเองไปไม่ถึง
ไป ไปก่อนไฟจะมา เออเรารอด
โอ้ยกัน